ตอนที่ เก้าสิบเอ็ด อีกไม่กี่วันต่อมา เซินหวยก็หางานให้พี่สาวของเขาในเมือง โดยบอกว่าหลังจากแต่งงานแล้วให้กุ้ยเซียงทำงานเป็นพนักงานชั่วคราวในโรงงานก่อน แล้วค่อยๆเปลี่ยนเป็นพนักงานประจำในภายหลัง ด้วยความที่เขากับภรรยาอยู่ที่นั่น พี่สาวของเขาจะไม่ต้องลำบาก คุณปู่ซีเดิมทีไม่ต้องการให้ลูกสาวของเขาแต่งงานกับคนในเมือง แต่เมื่อมองดูแล้ว ลูกสาวของเขาก็ไม่ได้มีงานทำในเมืองเหมือนลูกชายคนโตของเขา การแต่งงานกับคนในเมืองจะไม่ดูถูกเธอเหรอ หรือรังแกเธออีกเหรอ แต่เสินฮวยกลับมาเล่าให้พ่อแม่ฟังรายละเอียดว่า แม้ว่าอีกฝ่ายจะเป็นคนงาน แต่ก็มาจากชนชั้นแรงงานเช่นกัน บรรพบุรุษสามรุ่นก่อนหน้าเนี้ย ก็ทำนาในที่ดิน ต่อมาพ่อของเด็กคนเนี้ยไปแบกของในเมืองหลังจากปลดปล่อยแล้ว ต่อมาก็ตั้งรกรากในเมือง นี่จึงเป็นที่มาของสถานะคนงานของเด็กคนนี้ เซินฮวยแนะนำครอบครัวนี้ให้พี่สาวของเขา เพราะเห็นว่าครอบครัวเนี้ยมีสมาชิกน้อย มีกันแค่สี่คน นอกจากลูกชายคนโตที่เป็นคนงานแล้ว ยังมีน้องสาวที่เรียนมัธยมต้นอีกคน พ่อแม่ทั้งสองเป็นคนซื่อสัตย์ ไม่รังแกพี่สาวของเขา คุณปู่สีและคุณย่าสีพอใจมาก แต่ความพอใจของพวกเขาก็ไร้ประโยชน์ ลูกสาวของพวกเขาต้องพอใจด้วย พวกเขาจึงเล่าสถานการณ์ให้ลูกสาวฟัง โดยคิดว่าลูกสาวคงจะตกลงแล้ว จะมีสักกี่คนที่แต่งงานกับคนในเมืองในรัศมีสิบลี้แปดหมู่บ้านเนี่ย ป้ากุยเซียงฟังแล้วก็พูดแค่สองคำว่าไม่ ไม่ใช่แค่คุณปู่ซีและคุณย่าสีที่งงงวย แม้แต่เซินหวยก็ยังไม่เข้าใจน้องสาวของเขาว่าเป็นอะไรไป คุณปู่ซีโกรธมากและพูดกับคุณย่าซีว่านี่เป็นกรรมที่เราสร้างขึ้นเอง เราทนุถนอมลูกสาวโดยคิดว่าหลังจากแต่งงานแล้ว เธอจะไม่สามารถทำอะไรตามใจชอบเหมือนตอนอยู่บ้านพ่อแม่ได้ ใครจะรู้ว่าลูกสาวของเขาไม่เข้าใจความตั้งใจดีของเขาเลย ในช่วงสองปีที่ผ่านมาเพื่อหาคู่ให้ลูกสาว เขาถูกคนอื่นนินทาว่าร้ายมากมายแค่ไหน เขารู้เรื่องพวกนี้ดี โดยคิดว่าการหาคู่ไม่ใช่การไปตลาดซื้อผัก แค่หาเจอแล้วซื้อกลับมาก็พอ ต้องดูว่าคนที่หาดีหรือไม่ แม่สามีดีหรือไม่ สภาพครอบครัวดีหรือไม่ ต้องค่อยๆหาไปเรื่อยๆ แต่ลูกสาวของเขาเป็นอะไรไป สภาพไม่ดีก็ว่าไปอย่าง แต่สภาพดีขนาดเนี้ย ทำไมยังไม่ตกลงอีก คุณย่าสีคิดว่าหามาสองปีแล้วไม่มีใครถูกใจเลย สงสัยว่าลูกสาวของเขามีคนอยู่ในใจแล้ว คุณย่าสีไม่กล้าไปถามเอง คิดว่าลูกสาวของเขาขี้อาย จึงให้ลูกสะใภ้คนรองไปถาม ลูกสะใภ้คนรองเซินซิ่วผิงเป็นครูโรงเรียน มีลูกสาวอายุมากกว่าหนึ่งขวบแล้ว คุณปู่สีและคุณย่าสีดีใจมาก โดยบอกว่าออกดอกก่อนแล้วค่อยออกผล เป็นเรื่องดี ปกติแล้วเซินซิ่วผิงไปทำงาน คุณย่าสีจะดูแลหลานสาวตัวน้อย แต่งตัวสวยงาม เป็นเด็กที่สวยงามที่สุดในหมู่บ้าน เซินซิ่วผิงมีความสัมพันธ์ที่ดีกับน้องสะใภ้ หลังจากได้รับภารกิจจากแม่สามี เธอก็ไม่ถามโดยตรง เธอเคยผ่านช่วงวัยนี้มาแล้ว จึงรู้ความลับของน้องสาวที่ไปตลาด จึงแอบตามน้องสะใภ้ไปตลาดในหมู่บ้านซูเจีย ครั้งหนึ่งแล้วก็พบความลับระหว่างน้องสะใภ้กับเถียนซิ่วอู แม้ว่าสองคนจะไม่ได้ทำอะไรเกินเลย แต่เซินซิ่วผิงก็ยังเห็นความรู้สึกระหว่างทั้งสองคนจากสายตาของพวกเขา ดังนั้นหลังจากกลับบ้าน เซินซิ่วผิงก็จูงมือน้องสะใภ้ไปที่เนินเขาหาที่สูงขึ้นเล็กน้อย เพื่อพูดคุยกับน้องสะใภ้ เซินซิ่วผิงพูดว่า กุ้ยเซียง พี่สะใภ้กับเธอสนิทกันไหม กุ้ยเซียงรีบพูดว่า สนิทสิ พี่สะใภ้เป็นพี่สะใภ้ที่ดีที่สุดในหมู่บ้านของเราเลย เซินซิ่วผิงพูดว่า งั้นบอกความจริงกับพี่สะใภ้ที่ ที่ไม่หาคู่เพราะเถียนซิ่วอูใช่ไหม หน้าของกุ้ยเซียงแดงก่ำทันทีแล้วพูดว่า พี่สะใภ้อย่าพูดจาเหลวไหล เซินซิ่วผิงถอนหายใจแล้วพูดว่า กุ้ยเซียง ถ้าเธอมีใครอยู่ในใจก็รีบบอกพ่อแม่ของเราสิ พวกเขาไม่รู้ยังคงหาคู่ให้เธอข้างนอก หาไปหามาเธอก็ไม่ยอม แล้วจะให้คนอื่นพูดถึงครอบครัวเรายังไง หน้าของกุ้ยเซียนซีดลงแล้วพูดว่า พี่สะใภ้ เรื่องเนี้ยฉันจะบอกพ่อแม่ของเราได้ยังไง สภาพครอบครัวของซิ่วอูก็ไม่ดี ฉันกลัวว่าพ่อจะไม่ยอม เซินจิ้วผิงพูดว่าเธอมันโง่ หาคนอื่นก็ไม่ยอม งั้นก็เลือกพี่ เรื่องนี้ไปสิ กับที่บ้านให้ชัดเจนสิ การยืดเยื้อแบบเนี้ยไม่ชัดเจนแบบเนี้ยมันดีกับใคร กุ้ยเซียง ฟังพี่สะใภ้นะ รีบกลับบ้านไปพูดเรื่องนี้กับพ่อแม่ให้ชัดเจน ถ้ายังยืดเยื้อต่อไป ไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นอีก หลังจากพี่สะใภ้และน้องสะใภ้กลับบ้าน เซินซิ่วผิงก็ส่งสายตาให้แม่สามี คุณย่าสีก็รู้ว่าได้ถามเรื่องออกมาแล้ว หลังจากกินข้าวเย็นเสร็จ ก็กล่อมหลานสาวตัวน้อยนอนหลับ แล้วเรียกเซินหมิงกับภรรยามาที่ห้องของเธอ แล้วประชุมครอบครัว กุ้ยเซียงแม้จะมีนิสัยตรงไปตรงมา แต่ในยุคนี้การรักอิสระไม่เป็นที่นิยม ยังคงเป็นคำสั่งพ่อแม่คำพูดของแม่สื่อ การหาคู่เองเป็นเรื่องใหญ่มาก คุณปู่สีโกรธลูกสาวมาสองสามวันเนี่ย หลังจากกินข้าวเย็น ก็นั่งอยู่โต๊ะเตียงทำสะอาดกองยาสูบของเขา เมื่อเห็นลูกชายคนรองกับภรรยา ภรรยาของเขาและลูกสาวของเขาเข้ามาในห้อง เขาก็รู้ว่ามีเรื่องจะพูด คุณย่าสีพูดว่ากุ้ยเซียง วันเนี้ยทุกคนอยู่ที่นี่แล้ว เธอเล่าเรื่องของเธอให้ทุกคนฟังสิ คุณปู่สีได้ยินภรรยาพูดเช่นนี้ก็ยืดตัวขึ้นโดยไม่รู้ตัว การกระทำในมือก็หยุดลง สายตาที่คมกริบจ้องมองลูกสาวของเขา กุยเซียงรู้สึกอายเล็กน้อย เมื่อเห็นสายตาของพ่อ เธอก็รู้สึกกลัวเล็กน้อย ขยับตัวเล็กน้อยและพูดอย่างไม่สบายใจว่าแม่มีอะไรจะพูดเหรอ คุณย่าสีว่า มีอะไรจะพูดเหรอ นี่คือเรื่องสำคัญในชีวิตของเธอ เธอว่าเธอมีอะไรจะพูดกับพวกเราไหม คุณปู่สีมองคุณย่าสีแล้วพูดน้ำเสียงสงบว่าให้เธอพูด ให้เธอพูดออกมาเอง กุยเซียงไม่เคยเห็นสีหน้าจริงจังของพ่อแบบนี้มาก่อน ในใจของเธอรู้สึกตื่นตระหนกมากในทันที เซินซิ่วพิงส่งสายตาให้เซินหมิง เซินหมิงพูดกับคุณปู่สีว่าพ่อครับ อย่าเพิ่งรีบร้อนเลยครับ น้องสาวกำลังจะเล่าให้เราฟังแล้วครับ พ่อรีบร้อนแบบเนี้ยจะทำให้น้องสาวตกใจนะครับ คุณปู่สีพูดว่าฉันไม่รีบร้อนไม่ใช่ฉันที่หาคู่ ฉันกำลังเล่นกับตัวเองอยู่ ทำงานมาสองปีแล้ว ไม่มีใครถูกใจเลย เธอก็เล่าให้เราฟังหน่อยสิ เธอนี่ดีจริงๆ ไม่พูดอะไรเลย ฉันหาคนหนึ่งเธอก็สายหน้า หาอีกคนเธอก็บอกไม่ดี พอฟังเธอทุกอย่างไม่ชอบก็ไม่ชอบ การหาคู่ไม่ใช่การไปตลาดซื้อกะหล่ำปี ต้องเลือกดีๆ ค่อยๆเลือก ใครใช้ให้เธอเป็นลูกสาวที่เราทนุถนอมมาตั้งแต่เด็ก ถ้าเธอแต่งงานกับครอบครัวที่ไม่ดี ใช้ชีวิตไม่ดี พ่อแม่จะเสียใจแค่ไหน แต่เธอก็บอกความจริงกับเราหน่อยสิ กุ้ยเซียง วันเนี้ยเธอต้องเล่าเรื่องให้ฉันฟังให้ชัดเจน ไม่อย่างนั้น ไม่อย่างนั้นก็อย่าพูดอีกเลย คุณปู่ซีพูดไปร้องไห้ไป ในช่วงสองปีที่ผ่านมา ครอบครัวช่วยลูกสาวหาคู่ ขอความช่วยเหลือจากคนมากมาย สร้างบุญคุณมากมายและติดหนี้บุญคุณมากมายแค่ไหน เขารู้ดีที่สุด แต่ลูกสาวมีความคิดเป็นของตัวเอง แอบดูคนไว้แล้ว เธอก็บอกพ่ออย่างฉันหน่อยสิ ไม่บอกฉันจะรู้ได้ยังไงว่าเธออยากแต่งงานกับใคร คุณปู่ซีพูดไปร้องไห้ไป กุ้ยเซียงเห็นพ่อที่แข็งแกร่งของเธอร้องไห้ก็ตกใจทันที และร้องไห้พูดกับพ่อของเธอว่าพ่อคะ หนูไม่ได้ตั้งใจนะคะ หนูอายที่จะบอกพ่อค่ะ หนูกลัวว่าพ่อจะไม่พอใจในคู่ของหนู คุณย่าซีเห็นทั้งสองพ่อลูกร้องไห้ก็พูดว่า พอแล้ว พอแล้ว อย่าร้องไห้กันเลย ตอนเนี้ยร้องไห้ทำไม กุยเซียงเช็ดน้ำตาแล้วเล่าให้พ่อฟังว่าเกิดอะไรคุย กุยเซียงเช็ดน้ำตาให้พ่อก่อน แล้วก็เช็ดน้ำตาบนใบหน้าของตัวเองหน้าแดงก่ำแล้วพูดว่า พ่อคะ หนูชอบซิ่วอูในหมู่บ้านของเราค่ะ คุณปู่สีพูดว่า งั้นก็ตราบใดที่เธอชอบเอง พ่อไม่มีความเห็นอะไร แต่เธอต้องให้แม่ของซิ่วอูมาสู่ขอที่บ้านเรา ลูกสาวของบ้านเราเลี้ยงมาจนโตขนาดเนี้ย ต้องออกเรือนอย่างสง่างาม ไม่ต้องถึงกับมีแม่สื่อหกคน อย่างน้อยก็ต้องมีแม่สื่อมาสู่ขอ แม้ว่าจะเป็นสังคมใหม่แล้ว แต่การแต่งงานเป็นเรื่องใหญ่ จะให้พวกเธอสองคนชอบกันแล้วแต่งงานกันเลยไม่ได้ แบบเนี้ยเรียกว่าการอยู่กินโดยไม่มีแม่สื่อ กุยเซียงพูดว่าพ่อคะหนูรู้ค่ะ หนูรู้ค่ะ หนูจะบอกซิ่วอู หนูจะบอกซิ่วอูให้แม่ของเขามาสู่ขอนะคะ คุณปู่ซีถอนหายใจและพูดอย่างหดหู่ว่าเอาล่ะ พ่อรู้แล้ว รอแม่ของซิ่วอูมาสู่ขอบ้านเราแล้วเราก็จะเตรียมสินสอดทองมั่นให้เธอออกเรือนอย่างสง่างาม ตอนกลางคืน ตอนนอนคุณย่าซีถามคุณปู่ว่า ในหมู่บ้านเรามีหนุ่มๆเยอะแยะ ทำไมกุ้ยเซียงถึงชอบซิ่วอูล่ะ คุณปู่ซีพูดว่าซิ่วอูคนเนี้ยเป็นเด็กที่ฉลาด ผมว่าในบรรดาเด็กๆหลายคน เขาถือว่าฉลาดที่สุด แต่แม่ของซิ่วอูพูดคุยยากนะ แม่ของซิ่วอูเป็นคนดูแลบ้านมาหลายปีแล้ว คงไม่อยากได้ลูกสะใภ้แบบกุ้ยเซียงหรอก คุณย่าพูดว่าเธอจะไม่อยากได้ตรงไหน กุ้ยเซียงของเรามีทั้งหน้าตาและความคล่องแคล่วในการทำงาน เธอจะไม่อยากได้ตรงไหน คุณปู่สีพูดว่าเซินหวยภรรยาครับ เถียนเซินหวยพึ่งพาภรรยามาหลายปี แม่ของซิ่วอูดูแลบ้านมาตลอด คุณคิดว่าแม่ของซิ่วอูเป็นคนอ่อนแอเหรอ เราอยู่ในหมู่บ้านเดียวกันมาหลายปี ใครบ้างที่ไม่รู้จักใคร แม่ของซิ่วอูไม่ใช่คนธรรมดา คุณย่าสีพูดว่า คุณว่ากุ้ยเซียคนเนี้ยก็เหมือนกัน ถ้าเธออยากได้เธอก็บอกเร็วๆสิ เมื่อสองปีก่อนถ้าเธอบอกเรา บางทีเราอาจจะโน้มน้าวให้เธอล้มเลิกความคิดที่จะแต่งงานกับซิ่วอูได้นะ ตอนเนี้ยอายุขนาดนี้แล้ว แถมยังผ่านการที่เราช่วยเธอหาคู่มาสองปี ฉันเดาว่าเธอต้องแต่งงานกับซิ่วอูให้ได้ คุณปู่สีพูดว่า ลูกหลานย่อมมีโชคชะตาของตัวเอง เธอเลือกเองแล้ว หลังจากเนี้ยชีวิตจะดีหรือไม่ดีก็โทษเราไม่ได้แล้ว คุณย่าสีหัวเราะแล้วพูดว่า คุณก็ปากแข็งไปเถอะ คอยดูสิถ้าลูกสาวถูกรังแก ใครจะร้องใจ หลังจากกุ้ยเซียนสารภาพกับที่บ้านแล้ว วันรุ่งขึ้นก็ไปบอกกับซิ่วอู ซิ่วอูฟังแล้วก็ทั้งดีใจและกังวล ดีใจที่คุณปู่สีไม่ได้พูดอะไรอื่น ดูเหมือนว่าถ้าครอบครัวของเขาไปสู่ขอ เรื่องก็จะสำเร็จ กังวลว่าแม่ของเขายังมีความเห็นกับกุ้ยเซียงอยู่ จะบอกแม่เรื่องนี้ยังไง และยังต้องบอกให้แม่ของเขายอมไปสู่ขออีก สองวันเนี้ยซิ่วอูกินไม่ได้นอนไม่หลับ สภาพแบบเนี้ยถูกพี่สะใภ้ของเขาสู้เหวินภรรยาของซิ่วเหวินเห็นเข้าแล้ว จบตอน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และคอมเมนต์ให้ช่องนี้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ